เอาปลาหมอคางดำมาทำปลาแดดเดียวสร้างรายได้ อันนี้เป็นปลาหมอคางดำนะครับ อันนี้เราให้ร้านเนี่ยถอดเกล็ดเอาไส้ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งกัน อ่ะ อันนี้คือล้างปลานะ เอาเกลือทะเลล้างไปเลย ขัดเพื่อเอาคาวปลาออก สะอาดแบบนี้เลย ต่อไปเราจะทำน้ำหมักปลาแดดเดียวก็อันแรกก็น้ำปลา น้ำตาลที่เราใส่น้ำตาลเนี่ยเพื่อให้มันกลมกล่อมมากขึ้นนะ ผงชูรส เกลือ แล้วก็พริกไทยให้มันหอม แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน อ่ะ อันนี้เข้าที่แล้วนะ เราก็เอาปลาลงไปคลุกเคล้า ให้เข้าเนื้อให้เข้าตามซอกที่เราบั้งไว้ มันก็จะอร่อยประมาณนี้ เราจะเอาปลาทิ้งไว้เนี่ย 15 นาที แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้อบลมร้อนแทนการตากแดด การที่เราใช้ตู้อบลมร้อนเนี่ยมันช่วยให้แบบว่า ถ้าวันไหนฝนตกไม่มีแดดเงี้ยเราก็ยังที่จะทำแดดเดียวได้อยู่ ก็คือทำแดดเดียวได้ตลอดเวลา เราจะตั้งอุณหภูมิที่ 60 แล้วก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมง ตู้อบลมร้อนเครื่องนี้จะเป็นระบบฮีเตอร์ แล้วจะมีพัดลมเนี่ยคอยกระจายความร้อนให้โดนพวกหมูพวกปลาที่เราทำแดดเดียวเนี่ยทุกชั้นได้แบบดีมาก สามารถเปิดไฟได้ด้วย เป็น LED ตอนนี้ปลาหมอคางดำของเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนตากแดดทั้งวันปลาหมอคางดำแดดเดียว สวยๆเลย อันนี้โลละ 15 บาทนะ โลนึงก็ได้ประมาณ 3-4 ตัวเท่ากับปลานิลโลละ 35 บาท 40 บาท บางคนอาจจะเก็บเอาไปซีลสุญญากาศก็ดีนะ เพราะว่ามันจะอยู่ได้นานขึ้น เก็บไว้กินได้ รสชาติจะออกกลมกล่อมกลางๆ ไม่เค็มมาก ไม่หวานไป แค่ให้มีกลิ่นหอมๆของน้ำปลาแล้วก็แบบเค็มๆนิดหน่อย เดี๋ยวไปทอดให้ดูครับ ปลาหมอคางดำแดดเดียว ทอดกรอบๆมาชิมเลย เค็มอ่อนๆ เหมือนปลานิลเลย เหมือนเนื้อปลานิลเด๊ะเลย ไปลองทำกันดู ปลาหมอคางดำแดดเดียว หากสนใจตู้อบลมร้อน SGE สามารถติดต่อได้ที่ www.sgethai.com ครับ